ดูเหมือนช่องนี้จะสนุกสนานกับความแตกแยกของวงการฟุตบอลไทย
อ่า
คงเป็นเรื่องปกติเพราะสื่อแต่ละสื่อจะมี backup ของตัวเอง
อ่า คือผมจะอธิบายให้ฟังว่าไม่มีใครสนุกหรอก
อืม
แต่ในการเล่าเนี่ย ถ้ามันเป็นดราม่ามันตึงใส่กันหมดเนี่ย
อืม
มันรายการมันก็จะโทนแบบมันมันเครียดอ่ะ
ไม่ชอบเขาเหรอหรือยังไงจะชอบไปวิเคราะห์ไป
มันไม่ได้เกี่ยวกับชอบหรือไม่ชอบ
ไปแซะเขาอยู่ตลอดอะไรเงี้ยอันนี้คิว
มันไม่ได้
แอนด์ เอ ของกูเอง
<laughs> แล้วด้วยสไตล์การเล่นการพูดของผมเนี่ย
อ่า
มันก็จะเป็นอีกเรื่องนึง
ครับ อ่า
ซึ่งบางอย่างมันก็พูดหมดไม่ได้ มันก็ต้องอาจจะแตะนิดนึง
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่ถามผมเนี่ยในชีวิตผมเนี่ยตั้งแต่เข้าวงการมาเนี่ยยี่สิบห้าปีเนี่ย
อ่า อืม
ผมไม่เคยโดนฟ้องแม้แต่ครั้งเดียว แหมมันคัดมาแต่ละคำถามนี่ เหมือนมันเรียกแขกจริงๆเลย
โปรดิวเซอร์ พอจะมีข่าวท่านบังยีไหมครับ
เอาแบบจริงๆเลยไหมเอาแบบไม่
เอาแล้วครูว่า อ่ะกล้องเดียวครับนี่กล้องเดียว
ไม่ก็ถ้าจะเป็นก็คุณเนวินมาเป็นเลย จบจบ
คือมีคนมีคนพูดอยู่เหมือนกันว่า เราเนี่ยไม่ค่อยตอบคอมเมนต์แฟนๆใน
มันตอบไม่ได้ มันไม่ใช่แอดมิน
<laughs> ผมบอกเลยว่าอยากให้พี่เบิ้ลไปตอบเพราะพี่เบิ้ลไปตอบเนี่ยวงจะแตก
เราเอางี้เอางี้เอางี้เรา เราเอางี้ไหมเราเอาเดือนหนึ่งเนี่ยเรามี
ฮะ
อีพี
เออ
อี พี ตอบคอมเมนต์เรื่อง อี พี ไหม
คิว แอนด์ เอ
อ่ะเดือนหนึ่งสักสักครั้งหนึ่งหรือสองเดือนครั้งได้ไหม
สัก ใช่ เดือนละครั้งแล้วกัน
อ่า
สองเดือนครั้งเนี่ยเหมือนว่ามาเคลียร์คำถามบางคำถามที่มัน
อ่า โอเคโอเคโอเค
เฮ้ย คือต้องเล่าอย่างนี้ฮะ
แต่มันมันมันอันมันไม่อัปเดตดิ
ปกติเราไม่ค่อยเราจะไม่เอาไอ้เหล่านั้นมาตอบไปแล้ว <laughs> ส่วนใหญ่ก็จะเอาที่มันเอ๊ะมันติดอยู่ในใจเราเหมือนกันเออ
อ่าโอเคโอเคเขาคงคาใจอยากจะอยากจะด่าเราแหละเอออยากจะถามเราแหละอ่ะ
<laughs> ไม่บางทีอาจจะได้ชี้แจงกัน
โอเค
อาจจะได้แบบว่าพูดคุยกัน
ไม่มีปัญหาผมนี่เป็นคนเปิดกว้างเสมอ
เออเพราะจริงๆแล้วถ้าในกลุ่มของกลุ่มไลน์เนี่ยจะพี่เบิ้ลก็จะแบบมาตลอดว่าเฮ้ยไปตอบมาหน่อยดิคนนี้มันเป็นยังไงวะอะไรเงี้ย
ไม่ค่อยมีแล้วอันนี้ไม่ค่อยมีแล้ว
ไม่มีไม่มีอะไร
เพราะพอเราไม่ตอบโต้ก็หายไปเห็นไหมเห็นป่ะ
ใช่ เพราะฉะนั้นเอางี้เพื่อเอาจริงๆบางคำถามมันก็เป็นประโยชน์
มีสาระ
อ่าเพื่อที่จะแบบอ่าต่อยอดการพูดคุยอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้น
อืม ครับ
CAMP BALLTHAI ของเรานะครับ อี พี นี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการที่เราจะมี คิว แอนด์ เอ
โอ้ย ขออนุญาตนั่งแบบนี้นะ
คิว แอนด์ เอ
อ่า
ในทุกเดือนนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยว
เอาจริงเลยใช่ไหม
อะ
อันนี้ช่วยประหยัดพลังงานด้วยนะ
<laughs> ไม่เกี่ยวแฟนๆเรียกร้องพี่เชื่อดิหลังจากเนี้ย
อ่าโอเคโอเค เอาเอาเอาได้ได้ก็เอาไว้แบบว่า
คอมเมนต์กระฉูดอ่ะ
ฝากคำถามไว้
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นหน้าเพจดีกว่า
ได้ได้
แล้ว ช่วงถามตอบดึง อี พี อะไรเงี้ยอ่า
เอาให้อ่านได้นะเอาผมบอกไว้ก่อน
อ่ะ
เพราะว่าไอ้ทีมงานมันคัดมาแต่ละอัน
มันมีมันมีอ่านไม่ได้ด้วยเหรอ
ทีมงานมันคัดมาแต่ละอันมันก็ควร
เราก็คุยกันดีๆสิจะมีแต่ถ้าอ่านไม่ได้ด้วยล่ะคนเราก็คุยกันดีๆได้
ล่ะ
จะมาต้องพลุสวาททำไมอ่ะ
อ่า เดี๋ยวอาจจะเอาคำถามขึ้นไปด้วยนะฮะในในข้างหน้าเนี่ย
เอาว่าถ้าพิมพ์มาไม่ดีอ่ะหน้าคุณก็โชว์ขึ้นอ่ะ
เออถูก
เขาก็เห็นนะว่าคุณเป็นใครอ่ะ
โอเค
<laughs> ขู่ด้วย
อ่ะอย่างคำถามที่แฟนๆอ่ะเขาเรียกว่าทีมงานคัดมาเนี่ยนะฮะ
อืม
บางทีมันก็คัดมากวนเราแหละดูแล้ว
ไม่มันก็ล่อเป้าแหละมันเขี่ยให้เราอะไรเงี้ย
ล่ะ
ปั่นน่ะปั่นน่ะ
<laughs> มันมันรู้ว่าพี่อะขึ้นง่ายไง
ไม่มีโอ้โหอากาศเย็นเนี่ย
อืม เนี่ยอย่างเช่นมองแวบๆทรงเก้าอี้เหมือนนั่งวีลแชร์เลยครับท่านใครออกแบบ
อันนั้นสมัยนั่งตรงนู้น
สมัยนั่งมันไม่ใช่นั่งวีลแชร์ผมเคยพูดในรายการแล้วมันเป็นเก้าอี้แคมป์
เออ อ่า เขาอาจจะแซวเขาอาจจะแซว
แต่พี่กับผมมาดันเอามือ
เออ
นี่ไว้พอดี
ว่ามันนั่งสบายเก้าอี้แบบนี้เขากำลังฮิตเก้าอี้แคมป์เนี่ยอืม
โอเค ถูกต้องแต่เรานั่งไม่เหมือนเท่านั้นเอง
ครับอันนี้เขาเอามันนี้เขาแซวเขาหยอกเขาหยอก
อ่ะ แซวแซวแซวเนี่ยมา
หยอกเอิ้น
อันนี้คอมเมนต์นี่น่าจะเป็นเรื่องตอน ทำทีมฟุตบอลมั้งถ้าจำไม่ผิดนะเหมือนกับการบริหารงาน
ทำไมอ่ะลองถามมา
อยากเห็นนักข่าวนักวิจารณ์ทำทีมมาแข่งกันเอาแบบทัวร์นาเมนต์เลย
<laughs>
<coughs> เอาแบบเล็กๆก็ได้เป็นแบบไอดอลลีก
อ่า
อยากเห็นว่าทีมจะโหดขนาดไหนเหมือนอารมณ์ประมาณว่าเออวิจารณ์เก่งจังเลย
อ่า
ทำทีมเองบ้างสิอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อันนี้ว่าเล่น ซี เอ็ม แข่งกันไหมล่ะจัดทีม ซี เอ็ม แข่งกันไหมล่ะ
โบราณมาก ซี เอ็ม
<laughs>
อ่ะแล้วก็บอกงี้ว่าไง
อ่าเอาว่าไงอ่ะ
อ่ะเขาว่างี้ว่าไง
ก็เขาก็คอมเมนต์มาจะเป็นมันมันมันไม่ใช่ดิเป็น
อืม
สถานะคนเราไม่เหมือนกันดิ
เออ
อ่ะทำไมคุณวิพากษ์วิจารณ์โรนัลโดได้อ่ะคุณวิพากษ์วิจารณ์เมสซี่ได้อ่ะ
เออ
ถูกป่ะ
ผมไม่ได้เก่งเป็นขนาดนั้นนี่ใช่ไหม
เออมันก็มันก็เป็นมุมมองไงเรา
ใช่
เราพูดอยู่ตลอดว่าเราไม่ได้ถูกหมดนะแต่ว่ามันเป็นมุมมองของเราก็ว่ากันไป
อ่าอ่าอ่า ครับ คือจริงๆ position เนี่ยมันผมว่า อ่าเขาเรียกว่า หน้าที่และบริบทอ่ะ
ใช่
อันนี้สำคัญมากกว่า
อ่า
อ่าเหมือนกับเราเนี่ยวิเคราะห์วิจารณ์เพื่ออะไรเพื่อที่จะให้ อ่าสิ่งที่เราวิเคราะห์วิจารณ์เนี่ยไปไปสู่การแก้ไขและพัฒนาถูกไหมครับเรื่องการทำทีมฟุตบอลเนี่ยมันก็แน่นอนแหละเรื่องของโค้ชคือ
อืม ครับ อืม
สิ่งสำคัญเขาหน้าที่ของเขาใช่ไหมแต่ว่า
เป็นมุมมองอืม
part เนี่ยเหมือนอ่ะขอขออนุญาตยกตัวอย่างลูกพี่แล้วกันนะฮะคุณสะสมบัวประเสริฐ
อืม
ใช่ไหมทำทีมฟุตบอลในไทย
อืม
ก็ในฐานะ head coach
อืม
แต่ไปเป็น commentator
อืม
วิเคราะห์ฟุตบอลต่างประเทศอันนั้นคือเขาจ้างไปเป็น
อืม
commentator
อืม
มันก็เลยจะมีคอมเมนต์ประมาณโอ้โหทำทีมตัวเองไม่ได้เรื่องไปวิเคราะห์วิจารณ์ลิเวอร์พูล
อ่า
แมนยูอย่างเงี้ย
อ่า
มันก็คนละบริบทกัน
ก็เขาจ้างไปทำงาน
ก็ใช่ไง
ก็เขาจ้างไปวิเคราะห์
ใช่ไง
แล้วเขาจ้างไปให้พูดไงผมก็ไม่รู้ครับทีมผมจะเอาตัวเองไม่รอดเลยงี้เหรอแล้วเขาจะจ้างไปทำมะเขืออะไรอ่ะ
<laughs> ใช่ไหมล่ะ
อ้าว เขาพูดได้ว่าไง
ก็เลยกำลังจะบอกว่าคนละบริบทกันกายอย่างเราเงี้ยอ่ะมีบาง
เออ เออ
part ที่อาจจะต้องไปพูดถึงการบริหารจัดการเรื่องของการทำทีมอะไรเงี้ยอ่ะเราก็พูดตามประสบการณ์ของเรา
อ่า อ่า ด่านายกรัฐมนตรีคุณไปบริหารแทนได้ปะล่ะ พูดให้ฟังเปรียบเทียบเปรียบเทียบ
อ๋อโอเค เงียบเลยทีเดียว
แต่ว่าวิเคราะห์วิจารณ์ได้แต่เราย้ำอยู่เสมอว่าเราไม่ได้ถูก
อ่า อืม
ทั้งหมดแต่ว่ามันเป็นมุมมองแล้วก็เอาข้อเท็จจริงมาคุยกัน
ครับผม
อันดับสำคัญเลยนะไอสิ่งที่คุยกันเนี่ยมันคือข้อเท็จจริง
ฮะ อืม
ผมนี่จะเป็นประเภทที่แบบ รำคาญมาก
อืม
เวลาคนชอบมาถามว่าเรื่องจริงป่ะ เออก็อยากจะตอบว่ากูก็ไม่ว่างเอาเรื่องโกหกมาคุยเล่นนะอะไรเงี้ย
<laughs> นี่คอมเมนต์นี้ฮะ
อ่า
ดูเหมือนช่องนี้จะสนุกสนานกับความแตกแยกของวงการฟุตบอลไทย
อ่า
คงเป็นเรื่องปกติเพราะสื่อแต่ละสื่อจะมี backup ของตัวเองนี่เป็นไง
อ่าอ่า อันนี้นะ ผมมาจาก อี พี อี พี ที่เป็นสถิติ top สูงสุด ก็คือ อ่า ดราม่า
อ่าดราม่าที่
บอลไทย อ่า
คุณนวลพันธ์กับคุณประวินอ่า
ใช่ จะมีคนพูดแบบนี้น่าจะประมาณสักสองสามคนแหละ
ครับ
คือผมจะอธิบายให้ฟังว่าไม่มีใครสนุกหรอก
อืม
แต่ในการเล่าเนี่ย ถ้ามันเป็นดราม่ามันตึงใส่กันหมดเนี่ย
อืม
มันรายการมันก็จะโทนแบบมัน
อ่า
มันเครียดอะ
ครับ
เราก็พยายามจะหยอดหย่อนบ้างอะไรเงี้ยถูกไหม
อืมอืม อืม
ทำไมคุณหน้าตาเหมือนไม่จริงจังเลยอะ
ฟังอยู่ว่าจะไปทางไหน
อ่ะคุณเห็นด้วยไหมล่ะ
เห็นด้วยฮะ
คือหมายความว่ามันก็เป็นสไตล์ของมดเป็นสไตล์ของผม
ใช
เว่ลาคุยกันมันต้องมี
ก็มี หยอกหยอกพูดแบบนู่นนี่มั่งจะแบบไปใส่แค่ปัญหาอย่างเดียวก็ไม่ได้
เออ ถูก มันก็ต้องมีแบบเออผ่อนเบาบ้างให้มัน
แต่บางคนเขาไม่ถูกใจใช่ปะ
หาว่า อันนั้นก็ชีวิตก็เครียดไปนะ มันก็ต้องมีมีเบาบ้างไหม
<laughs> เออ
ถูกป่ะ
เออ
มันไม่มีใครสนุกกับการที่คนมานั่งทะเลาะหรอก
อ่ะเนี่ยมันก็จะเป็นเป็นหลายๆคำถามที่มันอาจจะตามมานะอันนี้พี่เบิ้ล
อ่า
อย่างเช่นพี่เบิ้ลเนี่ยอยู่คุณบับเบิ้ลเนี่ยอยู่ช่อง บี จี หรือเปล่าครับอ่า
ก็อยู่ก็ประกาศตัวอยู่ไม่ได้แอบดิ
ทำงานกับ บี จี เยอะไม่แปลกที่บับเบิ้ลไม่ชอบเนวินกับมาดามอยู่แล้วนี่มันเป็นอย่างนั้นไป
อ่า ไม่เกี่ยวว่าทำงานที่ไหน
อืม
เพราะว่าเวลาผมเอามาพูด ผมก็เอาข้อมูลจริงมาพูด
ครับ
นะครับ มันไม่ได้ว่าจะต้องไป take side อะไร
เพราะจริงๆต้องเล่าอย่างนี้ว่า พี่เบิ้ลเนี่ยหรือเอารวมผมด้วยก็ได้เดี๋ยวพี่จะเหงาก็คือ <laughs> อยู่ในวงการมานาน
อ่า
ก็ได้มีโอกาสในการเขาเรียกว่าร่วมงานกับหลายๆฝ่าย
ใช่
ถูกไหมอ่าอย่างอย่างคุณเนวินเนี่ยก็เล่าให้ฟังเลยว่าในยุคหนึ่งที่คุณเนวินทำบุรีรัมย์ขึ้นมาบุรีรัมย์มีอ่าเขาเรียกว่าคอนเทนต์
ใช่ อืม ครับ
มีสื่อเนี่ย
อืม
บุรีรัมย์ก็เขาเรียกว่ารวบรวมคนในวงการเนี่ยเข้าไปทำคอนเทนต์ด้วยพี่เบิ้ลก็มีผมก็มีแต่ก่อนยังไปร้องเพลงเรามีเรากันอยู่เลยนะไม่มีใช่ไหม
อืม เมื่อก่อน ใช่ ไม่มีไม่มีอันนั้นเวอร์ไป อันนั้นเวอร์ไป อันนั้นเวอร์ไป อันนั้นไม่มี
เพราะฉะนั้นการร่วมงานกันเนี่ยมันเกิดขึ้นอยู่แล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการวางตัวของสื่อในแต่ละแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน
ใช่ ใช่
แต่ผมก็บอกเลยว่าผมกับพี่เบิ้ลเนี่ยเอางั้นผมก็เรียนรู้จากพี่เบิ้ลมานี่แหละอืมเนี่ยหวานไหม
เหมือนจะดี
หวานเจี๊ยบเลย
เหมือนจะดีแต่ไม่ค่อยน่าเชื่อเท่าไหร่
แต่สุดท้ายเราก็ต้องอยู่ให้ได้
อ่า
ในวงการนี้คำว่าอยู่ให้ได้หมายถึงว่าเราก็ต้องอยู่กับทุกคนน่ะ
ครับ อ่า
ไม่ใช่แบบว่าเอ้ยเราทำงานกับฝั่งนี้เราจะเป็นศัตรูกับฝั่งนี้มันก็ไม่ใช่
ใช่
การที่เราเราเจอกับใครแล้วสามารถที่จะพูดคุย
อ่า
ได้โดยที่ไม่มีปัญหาเนี่ยนี่คือนี่คือสิ่งที่ผมเชื่อว่าผมก็เรียนรู้จากพี่เบิ้ลตรงนี้แหละอันนี้จริงๆอืม
อ่า แต่คนอื่นเนี่ยเขาจะมองเราเนี่ยเราห้ามเขาไม่ได้
ใช่ใช่อันนี้ไม่แปลกครับ
ชีวิต ผมเนี่ยโดนถีบไปอยู่แต่ละฝั่งมาเป็นลูกขนุนมาหลายทีแล้ว พออายุนี้ขึ้นก็โดนถีบไปอยู่อีกอะไรเงี้ยมันเยอะมาก
ใช่ใช่ ใช่
ถามว่าแล้วผมไปทำงานช่อง บี จี เนี่ยเขาเขาก็จ้างผมไปทำงาน
อืม ถูกต้องฮะ
เขาจ้างไปทำงานเนี่ยเขาไม่ได้จ้างให้ไปเฉลี่ยนะ
ถูกต้องครับ
หรือเขาไม่ได้จ้างให้ไปด่าคู่แข่ง
ใช่
ใครที่รู้จักผมเนี่ยจะรู้เลยว่าผมจะเป็นคนที่ไม่ชอบว่าเขียนนี่ให้หน่อยดิ
ใช่ อืม
เขียนนั่นให้หน่อยดิ
อืม อืมอืม
ไม่เคยมี นอก
ทางกันอยู่ไม่ได้หรอกพี่
นอกจากเราคิดว่าเออมันไม่ใช่เราก็เขียนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นดูเนื้อหาสาระไอ้ที่เราคุย
อืมฮะ ครับ
อย่าไปดูว่าเราทำงานยังไง
อืม
ใครจ้างผมผมก็ไป
ใช่ อืม อย่าง บี จี เนี่ยผมไปพากย์ปีแล้วไม่แพ้เลยนะเอาพูดตรง
อันนี้คือหยอด
อันนี้อันนี้พูดให้ฟัง
อันนี้คือหยอด
พูดพูดให้ฟังพูดให้ฟัง
ก็ปีนี้คุณไม่ขายลิขสิทธิ์ให้เขาคุณจะไม่พากอะไรอีกอ่ะ
ลิขสิทธิ์ไม่ใช่ของผมฮะโทษที
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ผมจะไปขายให้เขาได้ไงไม่ใช่ของผมเออเพราะฉะนั้นก็ก็เลยคุยกันให้เคลียร์เรื่องนี้เพราะว่าผมเชื่อว่ามันก็จะมีคำคอมเมนต์อย่างเงี้ยอยู่ตลอด
โอเคโอเคโอเค อืม
อ่ะอย่างกับบุรีรัมย์เนี่ยผมถามเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายๆคอมเมนต์นี้ก็มีอยู่
ทำไม
ไม่ชอบเขาเหรอหรือยังไงจะชอบไปวิเคราะห์ไป
มันไม่ได้เกี่ยวกับชอบหรือไม่ชอบ
ไปแซะเขาอยู่ตลอดอะไรเงี้ยอันนี้คิว
มันไม่ได้
แอนด์ เอ ของกูเอง
<laughs> มันไม่ได้เกี่ยวกับชอบหรือไม่ชอบเลยถูกป่ะก็อย่างที่บอกก็เอาข้อมูลมาคุยกัน
เออ อืม โอเค
แต่ข้อมูลบางเรื่องเนี่ยบางทีเนี่ยชุดข้อมูลคนเรามันไม่เท่ากัน
อืม ครับ
ถูกไหม
อืม
บางทีผมก็อาจจะได้ไปชุดข้อมูลมา
ที่แบบ หลายคนไม่รู้
อ่าแล้วด้วยสไตล์การเล่นการพูดของผมเนี่ยมันก็จะเป็นอีกเรื่องนึง
อ่า ครับ อ่า
ซึ่งบางอย่างมันก็พูดหมดไม่ได้มันก็ต้องอาจจะแตะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามผมเนี่ยในชีวิตผมเนี่ยตั้งแต่เข้าวงการมาเนี่ยยี่สิบห้าปีเนี่ย
ใช่ อ่า อ่า อืม
ผมไม่เคยโดนฟ้องแม้แต่ครั้งเดียว
ถูกต้อง
อ่าพูดแค่นี้ก็แล้วกันนะ
อ่าแค่มีรถตู้มามีไหม
เมื่อก่อนมีเสียว <laughs>
<laughs>
แต่ไม่เคยมีอะไรเกินเลยอ่าอ่าอ่า
ไม่มีไม่มีอ่ะอย่างบุรีรัมย์เนี่ยเอาตรงพี่เบิ้ลกับคุณกรุณานี่ก็ คนบ้านเดียวกัน
เมื่อก่อนไปสปีดที่โอ้โหแทบจะไม่ต้อง
โอ้เป็นไง
เดินไปเข้าห้องน้ำเลย
นี่นี่สปีด่
นี
เขาต้อง เขาต้องมีที่กั้นไว้อะไม่ให้ออกไปข้างนอกหมายถึงว่า
ข้าวต้มตีภาคสองนี่ไปนั่งกินนี่โอ้
นี่เป็นไง โธ่
สบายดิ
แล้วทุกวันนี้เป็นไง
ไม่ได้ไปนานแล้ว
<laughs> เพราะฉะนั้นการทำงานก็ต้องเล่าให้ฟังอ่ะหลายๆคนอาจจะคือเราอาจจะไม่มีเวลาในการมานั่งเล่าอย่างนี้เนาะพี่เบิ้ลเนาะแต่ว่าก็จะให้เห็นว่ามันก็เป็นยุคแต่ละยุคแต่ละสมัย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
อ่ะยุคหนึ่งที่บุรีรัมย์เขาดูแลสื่อใกล้ชิดได้พบปะอะไรเงี้ยมันมี
อืม ครับ คือไม่ใช่ว่าเราไม่ชอบนะแต่อย่างที่ผมเคยบอกไปอ่ะแต่ว่าตอนทุกปัจจุบันเนี้ยการเข้าถึงมันยาก
อืม อืม ครับ ใช่ใช่
ใช่ไหมอย่างที่คุณเนวินพูดมีอะไรมาถามกูเนี่ย
อืม
ไม่ใช่แค่ผม
ครับ
คนอื่นก็อยากถาม
ยุคสมัยเปลี่ยนเนาะ
อยากถามลุงแต่ลุงไม่ตอบ
อืม ผมผม
<laughs> อันนี้อันนี้ก็พูดให้ฟัง
ผมเห็นพี่แชร์แล้วผมอ่านแล้วกู
อ่ะ
สบายแล้ว
ก็อาจจะไปเล่าให้ฟังไอ้ไอ้ไอ้ที่มีประเด็นวันนั้นน่ะไอ้วันต่อมาเนี่ยเขาประชุมที่ภูแมน
อ่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจ อืม อืม
ไอ้อุ้ยอ้ายเนี่ย
อืม
มันก็ไป
อืม
แล้วมันก็ถ่ายรูปมาแล้วมันก็ส่งมาในไลน์
อืม อืม
อยากรู้อะไรให้ถามกูแต่พอไปถามแล้วลุงไม่ตอบ
อืม
ถามว่ามึงกล้าโพสต์ไหมมันก็ไม่กล้าโพสต์อะไรที่ผมก็เล่าเนี่ยเรื่องหลังไมค์เล่าให้ฟัง
<laughs> เออ ครับ
เข้าใจไหม
อ่ะอย่างบุรีรัมย์เล่าให้ฟังแต่ก่อนเนี่ยถ้าหลายๆท่านดูฟุตบอลมานานแฟนบุรีรัมย์จะ จำชื่อของคุณทัตเทพได้
อ่าคุณจ้ำคุณจ้ำ
คุณทัตเทพพิทักษ์ภูลศิลป์เนี่ยนะครับในฐานะของผู้จัดการทีมคุณจ้าได้เหมือนกับเป็นอ่าถ้าพูดตามตำแหน่งคือผู้จัดการทีมแต่ก็ด้วยบทบาทหน้าที่ด้วยอำนาจของการพูดอะไรต่างๆแกสามารถที่จะสื่อสารได้
ครับ อืม อืม
ในฐานะของตัวแทนสโมสรเพราะฉะนั้นแต่ก่อนผมทำรายการอ่าที่ที่ทรูวิชั่นเนี่ยดิสฟุตบอลไทยเนี่ยเชิญบุรีรัมย์มาคือต้องเชิญคุณทัตเทพ
ใช่ ก็มาบ่อยจะตายไป
คุณทัตเทพมาบ่อยมาก
เมื่อก่อนยังเคยไปเตะบอลด้วยกันอยู่อะไรอยู่
คุณทัตเทพบ่อยมากโอเคคราวนี้ด้วยด้วยอ่าผมเชื่อว่าน่าจะด้วยอ่าภาระหน้าที่ในในชีวิตเนาะของแกอาจจะเฟดออกไป
อืม แต่ก็อยู่เบื้องหลังอยู่
มีครอบครัวมีอะไรอย่างนี้แต่ว่าการบริหารจัดการอาจจะยังอยู่เพราะฉะนั้นตำแหน่งเนี้ยมันเลยหายไป
ครับ อืม
มันก็เลยกลายเป็นแกลบที่แบบว่าถ้าไม่ใช่คุณทัตเทพก็ต้องเป็นคุณเนวินแล้ว
ใช่
ซึ่งระดับคุณเนวินเนี่ยอ่าแต่ก่อนผมเคยโทรโทรพี่ว่าก็เคยโทรเนาะ
เฮ้ยไม่เคยไม่เคย
อืมเคยสิ
<laughs> คนไม่เคยจะให้เคย
เมื่อก่อนก็บอกเมื่อก่อนโทรแกรับอยู่แต่ในนี้ผมเชื่อว่า
อ่า อ๋อ
โอ้มันคงจะไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะติดต่อคุณเดวินได้โดยตรง
ครับ ใช่ใช่
ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย
มีเบอร์ไหมล่ะ
มีแต่แกใช้อยู่ปะล่ะ เบอร์ไม่รู้แหละแต่ประเด็นของมันก็คือผมถึงบอกว่าเนี่ยการบริหารจัดการของสโมสรแต่ละสโมสรไม่เหมือนกัน
อ่า
บางสโมสรก็จะมีเหมือนอารมณ์ประมาณแบบคนหนึ่งที่สามารถที่จะให้ข่าวได้เลย
อ่าใช่ใช่ใช่
ไม่ต้องถามไม่ต้องถามผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยอ่ะมันก็จะเป็นอย่างนั้นไปซึ่ง
ใช่ใช่ใช่ ใช่
มันไม่มีผิดไม่ถูกหรอกครับมันการบริหารจัดการมันมันเป็นแบบนี้แต่เพียงแค่ว่าไปยุคนี้พี่เบิ้ลมันไม่เหมือนยุคก่อนๆที่ทำข่าว
ครับ ใช่ใช่
ยุคนี้ดราม่ามันโอ้โห
เยอะมาก
เยอะแยะไปหมดเนาะเออเพราะฉะนั้น
ครับ
เรื่อง นั่งเทียนเขียนข่าวนี่ไม่มีแน่นอน
ไม่มีอยู่แล้ว
เออ
แต่ทำไม คิว แอนด์ เอ ข้อนี้มันนานจังอะทำไมมันเยอะกว่า
<laughs> มันสนุกดีว่ะ
ทำไมมันเยอะกว่าข้ออื่นเลยอะ
ได้ไฮไลท์
มันเหมือนมันเหมือนอยากจะมาพูดระบายเองหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ได้ไฮไลท์ได้ไฮไลท์
แต่ก็ดีแต่ก็ดีอธิบายให้เข้าใจไปอ่า
อ่าอันนี้ก็มีถามเหมือนกันในยุคหนึ่งพี่เบิ้ลก็จะคุกคีกับ อดีตท่านนายกสมาคมอีกหนึ่งท่าน
แหมมันคัดมาแต่ละคำถามนี่เหมือนมันเรียกแขกจริงๆเลย
โปรดิวเซอร์ พอจะมีข่าวท่านบังยีไหมครับ
อ่า
สมัยท่านเป็นนายนายก ท่านนำไทยลีกเจริญรุ่งเรืองมากๆอยากให้ท่านบังยีกลับมากู้วิกฤตบอลไทยลีกมากๆมัน
อืม
พูดจริงพูดเล่นวะเนี่ยหรือตัวเอง
เนี่ยอย่างเงี้ยคนเนี่ยบางทีก็ไม่รู้
อืมนี่ไง
เนี่ยไม่คนไม่รู้คือหมายความว่าพอมาเห็นเราเนี่ยเอาเห็นผมก็ได้เดี๋ยวมดจะเดือดร้อน
ถูกปะล่ะ อืม เฮ้ยไม่เป็นไร
มาวิพากษ์วิจารณ์ตั้งแต่สมัยบิ๊กออส
อ่า
ตั้งแต่แป้งเนี่ย
อ่า
มันก็จะมีคอมเมนต์บอกไม่มีใครดีเท่าพ่อยีหรอกอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
คือก็อยากจะบอกว่า มึงโตทันตอนกูทำงานยุคบังยีเปล่าวะ
โอ้ยุค ยุคบางยีนี่เดือดสุดๆแล้วนะ
ถูกป่ะอันนี้ยุคบังยีนี่ใกล้โดนกระทืบมากที่สุดเลยนะอันนี้ผมพูดผมพูดให้ฟัง
เดือดมาก ทั้งทั้งทั้งที่
ทั้งทั้งที่สนิทกันมาก
สนิทกันมากเออต้องเล่าอย่างนี้
อ่าเนี้ยอย่างเงี้ยคนก็มาไม่ทันก็มาเห็นภาพเราอะไรเงี้ย
มาไม่ทันมายุคใหม่แล้ว
นะครับถามว่าบังยีทุกวันนี้เป็นยังไงใช่ไหม
อืม
ก็ยังทำงานในส่วนของภาคการเมืองนะ
อ่า
อยู่พรรคอะไรอะพรรคที่เป็นของคุณวันมูหะมัดนอมทาถ้าจำไม่ผิดอะ
ครับ แกก็ยังมีสายทางการเมืองทำงานการเมืองอยู่
ใช่แต่กับเรื่องฟุตบอลเนี่ยก็คงจะ มันมันห่างไปแล้วมันไม่ได้เข้ามาแต่ว่า
ด้วยบทบาทหน้าที่อาจจะไม่มีแล้วแต่ก็ยังจัดฟุตบอลอยู่บ้างเนาะเห็นแกจัดอยู่
เพราะว่าตอนนี้บ้านแกก็ย้ายมาอยู่ตรงสนามเทโลเก่าแล้ว
ครับ
แกก็ย้ายมาอยู่ตรงนั้นก็จะมี
อืม
คนเก่าคนแก่อะไรแวะเวียนมาคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่านั้นเหมือนกับว่าคำถามนี้คงจะมาประมาณว่ามีโอกาสไหมที่คุณวรวีจะกลับมาอย่างล่าสุดงานของ
อืม
เอฟ เอ Award อ่ะ
ครับ
คุณวรวีก็
มาหมดเลย
มาร่วมงานด้วย
มาทุกนายกยกเว้นคนเดียวที่ไม่ได้มาเพราะติดภารกิจหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ
ใช่ ใครครับ
บิ๊กออนไง
อ๋อโอเค
บิ๊กออนไม่ได้มา
มีโอกาสไหมบางยีจะกลับมา
คือ ผมว่ายากนะ
อืม
ผมว่ายากผมว่ายาก
อ่า
แต่ถามพูดถึงว่าสมัยไทยลีกบูมบูมมันก็ต้องยอมรับว่าเมื่อก่อนมันคือเรื่องจริง
ก็เป็นผลงานของแกเนาะ
มูลค่าไปเป็นพันมันก็ยุคบางยีอันนี้คือมันมันเป็นข้อเท็จจริงไง
อ่า ใช่
ซึ่งพูดไปมันก็เถียงไม่ได้ไงแต่คนไม่ยอมรับความจริงไงถูกไหมเออ
ถูกอ่า ยุคบางยีผมก็ทำข่าวอยู่โหเป็นยุคที่สนุกสนานอยู่กับพี่เบิ้ล
อืม ข้าวหมกไก่อร่อยมาก
ข้าวหมกไก่ที่สุดแล้วหนึ่งใน ผลงานของบางยีที่ดีที่สุดในใจผมคือข้าวหมกไก่อร่อยนี่แหละ
เออ ไอ้วันนั้นได้ข่าวว่าคุณไปสมาคมไปอบรมผู้บรรยายอะไรอ่ะคุณข้าวหมกไก่หนึ่งกล่องข้าวข้าวมันไก่หนึ่งกล่อง
ข้าวมันไก่ข้าวมันไก่ ยุคนี้เป็นข้าวมันไก่ เออเพราะฉะนั้นก็เลยก็เนี่ยเขาก็จะมีคำถามมาสู่ยุคนี้
อ่า
อ่าเขาบอกประมาณว่า อ่าถ้าหมดยุคมาดามแป้งจะมีปัญหาอีกไหม อ่าเหมือนเนี่ยทรงประมาณแบบพี่เบิ้ลพอววิจารณ์ก็วิจารณ์มาดามแป้งตลอดอะไรประมาณนี้
ไม่มีนายกคนไหนที่ ไม่ได้ถูกผมวิจารณ์นะ
ไม่ อ่า
ไม่ได้ถูกผมหรอกนักข่าวอ่ะมันทำงานมันก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์นายกกันหมดแหละ
อืม ครับ
ถูกปะล่ะ
ใช่
เออแล้วถามว่าถ้าหมดยุคมาดามแล้วจะมีปัญหาไหมฟุตบอลไทยหรือว่าอะไรก็ตามแต่มันไม่มีที่มันโรยด้วยกลีบกุหลาบหรอก
ไม่มีอะไร perfect ด้วย
ไม่มีหรอกมันก็ต้องทำไปเรื่อย
อ่าหรือแล้วโดยเฉพาะบางอย่างเรื่องบางอย่างที่เรามองว่าเออมันควรจะ เป็นอย่างนี้มันกลับเป็นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ๆอ่า ใช่ใช่
มันมีทุกยุคจริง
ทุกยุคอืม
อ่าคืออ่าต้องต้องเล่าอย่างนี้ว่าฝั่งผมเนี่ยผมไม่ได้เป็นนักข่าวมาโดยตลอดเนาะ
อืม
ผมว่าเปลี่ยนบทบาทบ้างแต่พี่เบิ้ลเขาอยู่ในสายเลือดอยู่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นการปะทะของเขาเนี่ยก็จะปะทะกับทุกคนในทุกยุคทุกสมัย
เหมือนจะดี
<laughs> อยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้น
อ่า
อ่ะคุณนวลพันธ์เนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันก็ก็จะเหมือนกับนายกหลายๆท่านที่
อืม
มีช่วงเวลาของการทำงานที่มีผลงานที่ดี
ครับ
และผลงานที่อาจจะต้องใช้เวลาในการที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขแต่ส่วนหนึ่งนี่มีคนกระซิบผมบอกบอกพี่เบิ้ลหน่อยนะพี่มาดามเขาเพิ่งมาเองพี่มดเนี่ยช่วยให้เวลาเขาหน่อยอะไรเงี้ย
อืม
นี่
อ่าก็
ครับติพูดดิเออแค่นั้นแหละ
ครับ อ่าครับแล้วแต่มุมมองไงแล้วแต่มุมมองเคยพูดเรื่องนี้ไปหลายรอบแล้วนะครับ
ใช่ใช่ใช่ ถูกต้อง ถ้าให้พี่บับเบิ้ลเลือกนายกได้จะเลือกใครครับนายกสมาคมฟุตบอล
เอาจริงนึกไม่ออกนะ
นั่นไง นี่นี่คือคำถามที่หาคำตอบไม่ได้อยู่ทุกครั้ง
เอาจริงก็นึกไม่ออก ใช่
เออ
ใช่
เหมือนตอนที่แบบอ่ะบางยีกำลังจะเขาเรียกว่าโดนคู่แข่งมาแล้วเรารู้แหละว่า <coughs> อีกสายหนึ่งอ่ะ
อืม
มาแน่แต่คนที่นั่งนายกอ่ะคือใครเราไม่รู้ถูกไหม
อืม เอาแบบจริงๆเลยไหมเอาแบบไม่
เอาแล้วครูว่า อ่ะกล้องเดียวครับนี่กล้องเดียว
<laughs> ไม่ก็ถ้าจะเป็นก็คุณเนวินมาเป็นเลยจบจบ ในฐานะที่ปรึกษาตั้งแต่บิ๊กออนมาจะถึงคุณนวลพันธ์ไงอันนี้ผมพูดด้วยเหตุผลผมไม่ได้สับยอกด้วย
อืม ครับ
ถูกไหมแต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้
หา หาไฮไลท์อีกแล้วได้ไฮไลท์แล้ว
อ้าวก็มาเป็นเองเลยไง
แต่ว่าถ้าเอาเรื่องของ อ่า คุณสมบัติทุกอย่างคุณเนวินครบทุกด้าน
ก็ได้
ทำฟุตบอลประสบความสำเร็จ
อ่า
อย่างมากมายเป็นประวัติศาสตร์
อ่า
บารมีไม่ต้องห่วงความรู้ความสามารถไม่ต้องห่วงอ่าเพราะฉะนั้น
อ่า อืม
อ่ะก็ก็เห็นด้วยนะอ่าเห็นด้วยเห็นด้วยครับ
อ่า คือนายกมันเลือกยากแต่พูดถ้าเอาถ้าถ้าคุณคิดว่ามันเป็นอย่างเงี้ยเป็นที่ปรึกษามาหลายคนแล้วก็มาเป็นเองเลยแต่ถ้าถามว่าประธานไทยไทยลีกควรเป็นใครอย่างเงี้ยไอ้เงี้ยผมตอบได้
ใช่ อืม อืมอืม อืม อืม ใครฮะ
คุณวินิตเลิศรัตนชัย
อ่า
อ่าไปดู อี พี ย้อนหลังได้
ไปดู อี พี ของ Bubble Way ได้
อ่าอันนี้คือมุมมองเขาเป็นนักธุรกิจนักการตลาด
พี่วินิจก็จะตอบว่าไม่เป็น
ใช่แต่ว่าถ้าเลือกได้ไงอ่ะอย่างคุณอยากได้ใคร
<laughs> อ่า โอ้ถามยากเลย
มันควรจะเป็นตำแหน่งที่เอาคนมีฝีมือมาทำไม่ได้ตำแหน่งแต่งตั้งในชื่อ
ใช่คือ คือคือแน่นอนแหละมันก็ต้องมีความรู้ความสามารถเรื่องฟุตบอล
ใช่
มีความรู้ความสามารถเรื่องของการหาเงิน
เออ
เรื่องการสร้างมูลค่า
อ่า
อ่าถ้ามองว่าพี่เบิ้ลยกคุณอ่าพี่วินิตมาเนี่ยผมก็เห็นด้วย
อ่า อ่า
เออตามหมดอะไม่รู้อะ โดนก็โดนด้วยกัน
เอาก็พูดจริงๆตำแหน่งไทยประธานไทยลีกอ่ะมันควรเป็นตำแหน่งที่มีการรับสมัครเปิดรับสมัครเข้ามาเป็น
เออ
ซี อี โอ
ครับ
เหมือนผู้ว่ากกท
ถูกต้อง
เพราะว่าเข้ามาคุณต้องมาหาเงิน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 
ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่บริษัทไทยลีกต้องอยู่ใต้สมาคมอยู่อย่างเดียว
ถูกต้อง
ถูกไหมเออ
เออแหมคำถาม
จริงๆอี พี เนี่ยควรคุยแต่ผมกลัวรายการมันจะเครียดไปตำแหน่งประธานไทยลีกไงน่าคุยใช่ไหมมันควรจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อะไรอ่ะ เรื่องอะไร อ๋อ อืม อันนี้เขาบอกว่าอยากให้บับเบิ้ลเป็นประธานสมาคมฟุตบอล เจวรปัตรเป็นเลขา
อ่า
พอรู้ไปทุกเรื่องทั้งคู่นี่
อ่าเนี่ยแค่นี้คุณก็ไม่รู้ละ
อืม
ว่าประธานสมาคมฟุตบอลมันไม่มีมันเป็นนายก
มันไม่มีมันเป็นนายกเออ
นี่คือการคือคือการคอมเมนต์ที่ไม่ได้มีข้อมูลละ
อ่า
อ่า
อ่าโลโก้แกเป็นไอ้นี่ไอ้ตัว ลูกน้องดาร์ธเวเดอร์
ไอโอวะ
<laughs> โอ้เหลืออะไร <laughs> สื่อมวลชนเป็นผู้เป็นผู้บริหารในสมาคมเคยมีไหม
เคยเคยมีดิเคยมี เป็นเขาเรียกว่าอะไรแต่ไม่ได้มีตำแหน่งอะไรเงี้ย
อืม
รุ่นรุ่นเก่ารุ่นแก่เมื่อก่อนเป็นที่ปรึกษาอะไรเงี้ยมี
อืม ส่วนใหญ่เป็นที่ปรึกษาเนาะอ่า
ใช่เป็นที่ปรึกษามานั่งคุยมีมีแต่อย่าให้พูดชื่อเลยบางคนก็ไม่อยู่แล้ว
อืม แต่จริงๆก็ในแง่ของการนั่งเป็นผู้บริหารเองก็น้อยมากนะพี่นะ
อ่ะถ้าพูดชื่อได้อย่างเมื่อก่อนอ่ะอาตุ่มไงเทพิทักษ์จันทเทพ
อ่า
เคยเป็นสภากรรมการยุคเมื่อก่อนแล้ว
แต่แต่อาตุ่มเองก็เต็มไปด้วยความรู้ความสามารถประสบการณ์
โอ้ตอนนั้นเข้ามา
มากมาย
พยายามจะทำอะไรเยอะแต่คนเดียวมันทำไม่ได้
อ่า ถูกต้องถูกต้อง
อาตุ่มพยายามจะมาสร้างภาพพจน์ให้นักฟุตบอลมี character
อืม
จำได้ไหมมดมาทันใช่ไหมอ่าแต่ว่ามันโดยองค์ประกอบโดยภาพรวมอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ ป๋าแป๊ะไงป๋าแป๊ะก็อยู่ในคณะทำทำงานไง
อ๋อเออเป็นคณะทำงานใช่ใช่ใช่
ป๋าแป๊ะของเราเนี่ย
ใช่ใช่
ป๋าแป๊ะเก้าเก้าของเราเนี่ยแล้วเป็นไงล่ะ
ใช่ อ่ะ
ก็หายเงียบต่อมไปเลยทีเดียว
อ่า
คือปัญหาของมันก็คือการจะ รวมคณะทำงานที่มันเต็มไปด้วยคนที่มีความรู้ความสามารถเนี่ยมันยาก
ครับ
ถามว่าในคนคนบ้านเราบุคลากรบ้านเราเนี่ย
อืม
ไม่เป็นสองรองใครนะพี่เบิ้ล
ครับ
ไม่ไม่ว่าจะด้านไหนเนาะอ่ะอย่างด้านสื่อมวลชน
ใช่ อืม
ด้านอดีตผู้ฝึกสอนอดีตผู้ตัดสินอะไรเงี้ย
ครับ
ทุกคนมีความรู้ความสามารถเคยผ่านประสบการณ์รู้วิธีการแต่
อืม
ปัญหาคือการเอามารวมกัน
ครับ
คนนั้นฟักฝั่งนั้นคนนี้ฝั่งนี้อะไรเงี้ยมันก็เป็นเป็นปัญหามากกว่า
ครับ
เออแต่มีความฝันไหมครับอยากเป็นนายกสมาคมเนี่ยเขาทำ
ไม่เคยคิดไม่เคยฝัน ไม่เคยไม่เคยคิดจะไปมีอะไรในสมาคมแม้แต่นิดแม้แต่น้อยจริงไม่เคยคิดเลยคุณคิดเหรอว่าผมจะไม่เคยถูกชวน
จริงไหม ไม่เหลือหรอกพี่อ่ะ
อ่าแต่ไม่ไม่เคยมี
อ่ะ
ไม่ไม่ได้ไปถูกชวนไปทำตำแหน่งใหญ่โตหรอกเข้าไปดูแลข่าวเข้าไปดูแลอะไรอย่างเงี้ยคิดเหรอว่าจะไม่มีไม่ไปไปไม่ได้
อืม อ่าอ่าอ่าอืม ทำไม
ไปก็เสียสิ
<laughs> ถูกต้องเนี่ยเสียจุดยืน
ถูกปะล่ะ คนที่เราเคารพนับถือเขาก็บอกว่ามันมันมันไม่ได้
มันไม่ใช่ไม่ใช่ที่ของเราเออ
ใช่ถึงได้จนอยู่ทุกวันนี้
อย่าเรียกว่าจนอยู่กับผมนี่แหละ
เออ
เออประมาณนี้เนาะ คิว แอนด์ เอ
อ่ะหมดแล้วเลย
เอาเอาเข้าเอาเข้าเข้า
เห็น เห็นมีตั้งหลายคำถามคุณเป็นหนักคำถามนั่งคำถามเดียวยาวเลยเนี่ย
เอ่ออ่ะอันนี้อันนี้อันนี้อาจจะตีกว้างมาหน่อยพี่เบิ้ลครับถามประธาน
อ่า เอาละ
บี ยู ให้หน่อย ทำไมไม่สร้างสนามหรือย้ายสนามไปหาจำนวนแฟนบอลบ้างปทุมธานีนี่มันเป็นฐานแฟนบอล บี จี เขา
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอันเนี้ยถามพี่เบิ้ลไม่ถูกต้องถามพี่มด ไอ้ บี ยู เนี่ยต้องถามพี่มด
ก็เป็นความคิดเห็น
อ่า
ไม่ใช่แบบว่าก็เป็นสโมสรสโมสรหนึ่งเหมือนกัน
เอาว่าตั้งแต่ทำข่าวมานี่นะเคยได้ยิน
ฮะ
มาตลอดว่าจะสร้างสนามมีที่ตรงเลียบด่วนมั่งเกษตรนวมินทร์เลยมั่งแต่ว่า
ว่า อืม อืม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 
มันก็ไม่ได้สร้างอ่ะอันนี้ก็ไม่รู้อ่ะ
คือผมว่าเรื่องสร้างสนามมันเป็นเรื่องใหญ่โตมากนะ
โอ้มันเงินมหาศาล
แล้วก็เอาจริงเรื่องของเศรษฐกิจก็สำคัญ
ใช่
อ่าถ้าตีว่า True Bangkok คือหนึ่งใน บริษัทลูกของเครือ True เขาอะ
ครับ อืม
เขาก็คือธุรกิจอะพี่
ใช่
แล้ว True Bangkok คิดว่าทำกำไรได้ไหม
ฟุตบอลมันไม่ทำกำไรหรอก
ใช่มันอาจจะเป็นแค่
อ่า
เหมือนกับเป็นองค์กรหนึ่งองค์กรที่เป็นภาพลักษณ์เฉยๆเพราะฉะนั้นการลงทุนกับ
อ่าอ่า
True Bangkok เนี่ยแน่นอนโหลงทุนสนามนี่มันไปเท่าไหร่อ่ะ
เยอะ
กี่ร้อยอ่ะ
ใช่
เออ
อธิบายให้เห็นภาพนะอันนี้เปรียบเทียบกับ
ครับ
บี จี นะอันนี้เล่าได้เพราะว่าคุณประวินเคยให้สัมภาษณ์พูดเอง
อืม ครับ
บี จี ทำฟุตบอลก็ไม่กำไรแต่ภาพรวมองค์กรเขาอะไอองค์กรของเขาอะเขาเรียกอะไรอะทั้งหมดของเขาอะ
อืม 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 ครับ
มันกำไรอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังไงคุณเอาซื้อเจชนาทิพย์มากี่สิบล้านเนี่ย
อ่า ครับ
คุณเอาเจไปสวัสดีครับขอบคุณขอสปอนเซอร์เนี่ยคุณก็ได้คืนมาไม่รู้เท่าไหร่แล้ว
อืม ครับ
มันเป็นแบบนั้น
ใช่คือ
เพราะฉะนั้นอย่างแบงคอกอย่างที่มดบอกอ่ะเขามันเป็นบริษัทใหญ่อ่ะ
ใช่
ฟุตบอลมันแค่แตกลายออกมา
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเรื่องใหญ่เนาะ
แต่ แต่มันก็ควรจะบูมแฟนบอลมากกว่านี้ในฐานะ
อืม
แฟนบอลนะผมก็อยากให้แบงคอกบูมแฟนบอลให้มีฐานแฟนบอลเยอะกว่านี้
คือผมว่ามันอาจจะเป็นเรื่องที่ตั้งด้วย
อืม
หมายถึงว่าเราเห็นสโมสรที่อยู่ต่างจังหวัดนะเขาการสร้างสนามเขาอาจจะ อาจจะไม่ยากเท่า
อืม
ไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายนะต้องใช้คำว่าไม่ง่ายไม่ง่ายอยู่แล้วสร้างสนามเนี่ยแต่อาจจะไม่ยากเท่า
อืม อืม
ทีมอย่าง True Bangkok หรือเปล่า จะสร้างตรงไหนอะพี่
กลับมาเตะกลับมาขอใช้สนามกองทัพบกได้ไหม
มันก็ไม่ใช่ตัวเองอีกใช่ปะล่ะ
อ่าพูดถึงพูดถึงว่ามันก็เป็น
อืม
มันก็ใกล้ตึกทูนะเกี่ยวป่าวะ
คือถ้าสมมุติว่าจะเอาความ <laughs> ตึกทูอยู่ไหนก่อนตอนนี้ผมยังงงเลย
อ่ะก็ทิปโก้อ่ะไม่ใช่เหรอ
หลายตึกมันนั้นก็ก็เช่าเขา
อ่า
เออหมายถึงว่าถ้าสมมติอ่ะอย่างราชบุรีอย่างเชียงรายอย่างเงี้ย
อ่า
การซื้อที่ในการสร้างสนามอ่ะถ้าเทียบมูลค่ากับเมืองกรุงอ่ะมันคนละอย่าง
อ่าอ่า มันคนละเรื่องกันคนละเรื่องกันโอเคโอเค
ถามว่าที่เขามีแต่ว่าเขาไปทำอย่างอื่นไม่ดีกว่าเลย
อืมก็ถูกอ่ะ
จะจะสร้างสนามฟุตบอลอ่ะ
ใช่มันโอ้มันมันเอาว่าเรื่องสร้างสนามฟุตบอลไม่ใช่เรื่องง่ายครับ
เออ เรื่องยากเรื่องยากนะฮะแต่ก็แต่ก็เอาใจช่วยนะ
<coughs> ครับ ใจช่วยใจช่วย
ถ้าสามารถทำได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีของวงการฟุตบอลด้วย
ครับ
อ่ะคำถามสุดท้ายแล้วกันนะฮะนี่เบาๆพี่บับเบิ้ล ผมอยากเชียร์ทีมไทยลีก
<laughs>
เชียร์ทีมไหนดีครับบ้านอยู่แถวสาทร
เอาจริงๆนะครับอันนี้ตอบไม่ได้แบบกวนนะ
อืม
แล้วแต่ชอบเลย ทำไมอยู่ประเทศไทยเชียร์แมนยูลิเวอร์พูลก็ได้เลย
อ่า
ถูกป่ะ
ครับ
แต่ว่าถ้าจะเอาแบบพื้นที่ตรงนั้นก็เลยไปนิดนึงก็ท่าเรือ
อ่าใช่
ก็ได้แต่ว่ามันอยู่ที่ชอบมันไม่จำเป็นหรอก
อยู่ที่ชอบ
ความเป็น
อยู่ที่สโมสรที่ไอชู
อยู่อยู่ที่สโมสรที่ชอบความเป็นท้องถิ่นนิยมมันก็เรื่องหนึ่งความชอบมันก็เรื่องหนึ่งทำไมเราเชียร์แมนยูลิเวอร์พูลได้
อ่าครับ อืมถูกฮะ อืม
มันอยู่ไกลเราต้องไม่รู้ตั้งเท่าไหร่เพราะเราชอบไงเพราะฉะนั้นคุณจะอยู่ที่ไหนถ้าคุณชอบคุณก็เชียร์ได้
ครับ อืม อ่า
ใช่ป่ะ
ถูกต้องแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นต่างจังหวัดแน่นอนแหละถิ่นฐานเนาะ
อืม ท้องถิ่นนิยม
ท้องถิ่นนิยมต่างๆก็จริงๆเอามีทีมไว้เชียร์ก็ดีมันก็เป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งที่อาจจะได้เอามาใช้ไว้ในวันที่เราเอ้ยมีโอกาสได้ไปเชียร์ทีมนะฮะ
ครับ ใช่ ได้ เลือกเอาสักทีมหนึ่งแล้วดูแล้วบางทีถ้ามันอินเนี่ยเราดูแล้วเรารู้สึกอินเนี่ยมัน
ครับ ฮะ
มันจะมีความสนุกในการเชียร์ฟุตบอลไง
สาทรก็นะฮะอย่างที่พี่เบิ้ลบอกก็ การท่าเรือ
เลยไปท่าเรือ
เดินทางสะดวก
ครับ
รถไฟฟ้าลงคลองเตยปิ๊งป้องนิดเดียวถึง
ได้ แวะกินเตี๋ยวเนื้อก่อนให้จุนเสงก่อนครับ
สุดยอด นะฮะ เอาล่ะ อี พี ของ คิว แอนด์ เอ สนุกดีเหมือนกันนะ
โอเคนะ
เออเพราะฉะนั้น
คุณชอบเลยใช่ไหมเนี่ย
ชอบเลยสบายเลย
คุณชงเรื่องเดียวที่ยาวเลยนะ แล้วเดี๋ยวมันไปตัดไฮไลท์มาอีกนี่
โอ้โห
ดูแล้วงานงอกแน่ๆ
เอาเป็นว่าเดือนหนึ่งถ้าจังหวะดีๆเราน่าจะมีสักหนึ่ง อี พี
จะพยายาม
ก็จะรวมคำถามจากเทปก่อนๆนี่แหละเอามาพูดคุยกันนะฮะอ่ะ
เออ อืม
CAMP BALLTHAI นะครับเจอกันทุกวันพฤหัสบดีจะจำชื่อรายการผิดอยู่ตลอด
เดี๋ยวรอบหน้าจะเปลี่ยนสถานที่ละ
โอเค
ช่วงนี้มันอาจจะสลับ
ไม่ไม่เป็นไรอยู่ตรงไหนก็ได้แหละ
อ่าโอเค
มันอยู่ที่เนื้อรายการฮะมันอยู่ที่คุณภาพของรายการ
โอเคโอเค โอเคโอเค
แต่ว่าสิ่งที่ต้องการคือสปอนเซอร์นะครับผู้สนับสนุนใจดีก็ฝากไว้ด้วย
ครับ ครับ
ทาง The Stadium ทุกรายการของเรานี่ยังรอผู้สนับสนุนใจดีอยู่
ได้เลย
ไปแล้วครับเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าครับ